ชนทุกแมตช์ไปกับผมมีนตุงตะข่ายนะเมื่อคืนก็ต้องขออภัยด้วยไปไม่ถึงไหนกันเลยทีเดียวนะไม่ข้ามกำแพงกันสักตัวจะรั่วกันเลยทีเดียวแต่ในบ้านเขียวของพวกเราก็มีตัว V ตัว Secret จัดให้เด็ดๆอิ่มกันทั้งเซตกันเลยทีเดียวก็ถือว่ายังไม่พังนะสำหรับใครที่สนใจอยากจะไปไกลกว่านี้ก็ปัดขวาพาทัวร์เอาชัวร์ๆหน้าช่องมีทางเข้าสู่ครอบครัวให้เรียบร้อยแล้วนะส่วนวันนี้ก็จัดมาให้เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือไม่ต้องคัดสรรเองสำหรับวันนี้ก็ไปดูกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนแล้วกันสำหรับคู่อิปสวิชทาวน์กับอาร์เซนอลเป็นอีกหนึ่งคู่เลยที่ผมรักเลยก็ว่าได้นะสำหรับอาร์เซนอลเองโดยเจ้าบ้านอิปสวิชทาวน์นะผลงานในภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นต้องบอกว่าทำผลงานได้เอาแน่เอานอนได้ยากเพราะว่า6นัดหลังเป็นการชนะ1เสมอ2และแพ้3เกมด้วยกันและทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลผลงานในภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นต้องบอกว่าทำผลงานได้ตามมาตรฐานของตัวเองอยู่เพราะ6นัดหลังเป็นการชนะ4และเสมอ2เกมด้วยกันและเกมนี้อาร์เซนอลเองพวกเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่ถ้าเทียบดูจากฟอร์มในภาพรวมช่วงหลังนะต้องบอกว่าทีมเยือนเหนือกว่าพอสมควรในทุกๆมุมนะและเกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลจะเป็นฝ่ายมาเอา3แต้มไปได้ในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่าก็เห็นควรจะเลือกเชียร์ที่อาร์เซนอลจะเหมาะสมกว่านะสำหรับคู่นี้ส่วนคู่ถัดไปนะไปดูกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับวูฟแฮมตันนะโดยเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นต้องบอกว่าผลงานดีพอสมควรอยู่นะเพราะ6นัดหลังเป็นการชนะ1เสมอ3และแพ้2เกมด้วยกันขณะที่ทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันนะผลงานในภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเลยก็ว่าได้นะเพราะ6นัดหลังเป็นการชนะถึง4เกมและเสมอแค่2เกมนะและวูฟแฮมตันเองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่ฟอร์มไม่แน่นอนถ้าเทียบดูจากฟอร์มในภาพรวมในลีกช่วงหลังยังไงก็เป็นที่ทีมเยือนหวังผลได้อยู่นะเกมนี้มองที่วูฟแฮมตันน่าจะมีโอกาสที่จะสูงกว่านะแต่เกมนี้ผมเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสที่จะคงสภาพและคงฟอร์มการเล่นได้ดีในบ้านของตัวเองและเชื่อว่าจะไม่แพ้ในบ้านของตัวเองนะเกมนี้ผมเชื่อว่าไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสหวังผลมากกว่าวูฟแฮมตันแน่นอนฮะส่วนคู่ถัดไปนะไปดูกันที่โบรุเซียดอร์ทมุนด์นะกับกัดบังนะโดยเจ้าบ้านโบรุเซียดอร์ทมุนด์ผลงานในลีกช่วงหลังของพวกเขานั้นต้องบอกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างน่าพอใจเพราะ6นัดหลังมาเป็นการชนะ3เสมอ1และแพ้2เกมด้วยกันขณะที่ทีมเยือนอย่างกัดบักนะผลงานในลีกช่วงหลังของพวกเขานั้นต้องบอกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างน่าพอใจเหมือนกันเพราะว่า6นัดหลังมาเป็นการชนะ3เสมอ1และแพ้2เกมด้วยกันและเกมนี้กัดบักเองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับเจ้าบ้านที่ถ้าเทียบดูจากฟอร์มภาพรวมในลีกช่วงหลังของพวกเขานั้นต้องบอกว่าเจ้าบ้านเหนือกว่าเยอะพอสมควรเหมือนกันโดยสถิติที่เจอกันมาทำให้เชื่อว่าโอกาสที่เจ้าบ้านโบรุเซียดอร์ทมุนด์จะเป็นฝ่ายบดเอา3แต้มไปได้ในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่าเกมนี้เห็นควรจะเลือกเชียร์ไปที่โบรุเซียดอร์ทมุนด์จะเหมาะสมกว่านะสำหรับคู่นี้ส่วนคู่ถัดไปนะไปดูกันที่เอมโปลีกับเวเนเซียนะคู่นี้ผมบอกเลยว่าอาการพอๆกันนะ5นัดหลังทุกรายการเพราะผลงานไม่ไฉไลเท่าไหร่นะทั้ง2ทีมโดยเอมโปลีผลงานฟอร์มอยู่ที่เสมอ2และแพ้3เกมด้วยกันส่วนทางเวเนเซียทำสถิติที่ชนะ1เสมอ2และแพ้2เกมถึงแม้ว่าเอมโปลีจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านของตัวเองก็ตามนะแต่ว่าคงไม่มีท่าไม้ตายที่จะไปจัดการผู้มาเยือนได้หรอกนะฮะสำหรับคู่นี้ผมว่ามีโอกาสที่จะออกเสมอสูงพอสมควรเหมือนกัน คู่นี้ให้วางไปที่เสมอจะไม่เผลอให้กับเอมโปลีแน่นอน แต่คู่นี้เอมโปลีก็มีผลเหมือนกัน เพราะว่าตัวเองได้เล่นในบ้าน มีโอกาสที่จะไปไกลกว่าเวเนเซียเหมือนกันนะ แต่คู่นี้ผมมองว่าเสมอละกัน ส่วนคู่สุดท้ายไปดูกันที่โบโลญญากับอินเตอร์มิลานนะ โดยเกมนี้โบโลญญาเจ้าบ้านผลงานในลีกช่วงหลัง 6 นัด เป็นการชนะ 4 และเสมอ 1 และแพ้ 1 เกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานนะผลงานในภาพรวมในลีกช่วงหลังของพวกเขานั้นต้องบอกว่าทำผลงานได้ดูมาตรฐานพอสมควร เพราะว่า 6 นัดหลังเป็นการชนะ 3 และเสมอ 3 เกมด้วยกัน และอินเตอร์มิลานเองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่ลุ้นโควต้าบอลยุโรปอยู่ด้วย ถ้าเทียบกันดูจากฟอร์มในภาพรวมในลีกช่วงหลังก็มองว่าทีมเยือนที่เหนือกว่าพอสมควรนะ เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนอินเตอร์มิลานจะเป็นฝ่ายบดเอา 3 แต้มไปได้ในเกมนี้ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่า เกมนี้เห็นควรจะเลือกเชียร์ที่อินเตอร์มิลานจะเหมาะสมกว่านะ เชื่อว่าเป็นการตัดแต้มกันเองของทีมหัวตาราง เจ้าบ้านทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยม แต่ช่วงหลังก็แผ่วลงไปพอสมควรเหมือนกัน แต่ภาพรวมก็ยังเป็นทีมเยือนที่เหนือกว่า ซึ่งเป็นทีมจ่าฝูงซะด้วย ก็เชื่อว่าเกมนี้อินเตอร์มิลานน่าจะบุกมาลุ้นเก็บ 3 แต้มได้มากกว่านะ ถ้าเชื่อก็ตาม อยากถามก็คอมเมนต์ อยากได้ตัวเน้นก็หน้าโปรไฟล์ หรืออยากอยู่สบายก็ตามมาที่บ้านเขียวของพวกเราได้เลย รับรองเลยว่าจะถูกใจนะ เพราะว่าในบ้านเขียวของพวกเราก็จะมีตัวเน้น มีตัว V มีตัวชุดให้ แค่ @MB19 และตามมาที่บ้านเขียวของพวกเราได้เลย รับรองเลยว่าฟินแน่นอนนะฮะสำหรับวันนี้ยังไงผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีฮะ